ใหม่เนสกาแฟคาราเมลลี่หอมชวนหลงไหลในทุกสัมผัสเข้มเต็มรสกาแฟนมผสานกลิ่นหอมจากคาราเมลเนสกาแฟคาราเมลลี่เสน่ห์แห่งรสชาติที่เย้อยวนได้ลองเป็นต้องหลงเนสกาแฟคาราเมลลี่เนสเลย Good food Good life สวัสดีครับผู้ชมตอนนี้กำลังตามหาคุณพีทอยู่พี่รู้ไปไหนนัดมาที่นี่แต่ว่ายังหาไม่เจอเลยเฮ้ยพีททำไมมานั่งอย่างนี้โอ้ยคุณหอยถ่ายงานตั้งแต่เช้าแล้วคะ่ะง่วงมากเลยอะ่ะตลอดอู้ตลอดวันนี้มาทำงานการตื่นก่อนคุณผู้ชมมาแล้วเนี่ยเอามาแล้วหรอมาแลอะ คุณผู้ชมสวัสดีครับว่วงมากเลยอะ่อววง,ง,งใช่ไหมบอกตรงไม่เป็นไรไม่เป็นไรฮะ<า>วันนี้พามาานเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ n e s c a f e Caramelie คุณพระเคยได้ยินหรือเปล่า Caramelie Caramelie เ,เ,เ,เคยนะแต่ว่ารู้สึกตอนมันสมัยว่าเป็นปลาหมึกปะตั้งคาราเมล i e ีอะอรลอย่างกัน Caramelie นี่คือกาแฟผสมคาราเมลโอ้โหง ชอบเลยอะเป็นคนชอบกินคาราเมลนะเนี่ยชอบไหมชอบเขาบ,บอกว่ากาแฟผสมคาราเมลเนี่ยรสชาติเขาจะเข้มข้นแล้วก็ดื่มง,ง่ายมากๆคุณผู้ชมมีมีให้ชิมไหมอ,อ่ะมีแน่นอนจริงหรอต้องเข้าไปในงานเขาอยากไปอะพาไปเลยดีไปเลยค่ะไป ตอนนี้นะคะท่านผู้ชมเราอยู่ที่บิ๊กซีเอ็กซ์ตาสาขารัชดาสถานที่จัดงานเนสกาแฟคาราเมลี่วันนี้ชอบมาซื้อที่นี่ขายของถูกยชอบจริแต่วันนี้เรามางานนี่อีกเนสกาแฟคาราเมลี่ค่ะเราเข้าไปในกลุ่มกาแฟแบบทรีอินวันจะบอกว่าเมื่อกี้เดินตั้งแต่งสิบเมตรนั้นได้กลิ่นคาราเมลขึ้นมาเลยนะใช่ไหมล่ะหอมมากบ้านค่วันนี้ในงานเขามีกิจกรรมเยอะแยะมากมายนะจริงเหรอแข่งรับใช้เป็นพี่หมอก้องหัวใจจริงเหรอแล้วมีใครอีกหลายพี่หญิงแย้โอ้ชอบในดวงใจใช่ครับพร้อมอยังพร้อมแล้ว ขอบคุณเช่นคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าเขาเป็นยังไงกันครับ นี่ครับวันนี้เรามาร่วมงานเอสกาแฟคาราเมลลี่เป็นยังไงบ้างรครับคาราเมลลี่มากออคือรสชาติกาแฟอย่างหนึ่งที่ที่เป็นกาแฟแบบสำเร็จรูปใช่ไหมครับที่แบบชงได้เลยเนี่ยอย่างหนึ่งที่ผมค่อนข้างจะตินิดนึดนงคือคือเรื่องรสชาติที่มันหวานไปอ,ะอ่ะแต่ตัวนี้คือแบบตอบโจทย์ว่าไม่หวานแล้วก็มันให้ความรู้สึกที่มันสดชื่นทดสอบเองดีกว่าครับดีที่สุดการไปไปทดสอบตัวเองแล้วก็มีกิจกรรมด้วยตอนนี้เป็นกิจกรรมโปรโมชั่นใช่ไหมครับก็สามารถที่จะร่วมกิจกรรมสนุกได้ได้ดื่มกาแฟอร่อยๆ่อยแล้วเนี่ย ยังอาจจะได้ของรางวัลที่แบบว่าได้ทีตีด้วยเนสกาแฟคาราเมลลี่พี่เงี้ยครับเป็นไงบ้างครับไม่ต้องกังวลเลยนะคะสำหรับคนที่เป็นแฟนคลับเนสกาแฟอยู่แล้วเนาะดังนั้นออกรุ่นรุ่นไหนรุ่นใหม่ออกมาก็ลองซื้อไปรับประทานกันดูทอบมากเลยสำหรับเนสกาแฟคาราเมลลี่เดอะเบสอะ่ะเนสกาแฟคารา รอนจากไหนเนี่ยโอ้ยคุณวายรอนานมากเลยอ่ะนี่เอาไม่ชิมอะไรอะ่ะตีเขามีเขามีแจกไม่จริงเหรออ,อร่อยอ่ะยังอืมกลิ่นคาราเมลขึ้นจมูกเลยอ่ะตีเข้านี่เลยอะไรคาราเมลเข้มข้นรสกาแฟเขาไม่เจ๊าจางเลยแล้วก็เข้มข้นมากรวมถึงรสคาราเมลนี่ตีขึ้นนี่เลยตามสโลแกนเขาเลยนะได้ลองจะต้องหลงนี่กอดปัดเลยนะอันเนี้ย ชอบมากเลยอ่ะคนละหลงกันอ่ะหลงออคุณพีทฮะเห้ยห้ยคุณายติดใจใช่ไหมหยิบใหญ่เลยเนี่ยชอบจริงแล้วแบบ กาแฟที่เข้มข้นนมผสมคาราเมลเลยนะจริงท่านผู้ชมต้องมาลองชิมเองนะคะอันนี้เราบอกกันไม่ได้ต้องลองชิมเองเนสกาแฟคาราเมลล่อ่าครับนอกจากนี้แล้วนะคะทางเนสกาแฟเขายังมีกิจกรรมดีๆให้ร่วมสนุกด้วยเมกี้ดูในงานมาเขาบอกมาว่ามีกิจกรรมชิงรางวัลมากมายเลยตามเฟซเฟซบุ๊กของเนสกาแฟครับนะฮะถ้าอยาจะเข้าไปดูรายละเอียดก็ตามนี้เลยด้านล่างนี้เลยนะครับนะเพราะว่ารางวัลนี้มากมายจริงๆเลยนะครับเนสกาแฟเขาจัดให้เลยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเนสกาแฟคาราเมลลี่นะครับเข้มเต็มรสกาแฟนมผม สมคาราเมลครับนี่นะฮะแล้วก็ครั้งหน้านะครับเ <c oughs> นสกาแฟเขาจะมีกิจกรรมอะไรดีๆนะครับเราสองคนใน่พลาดที่จะน,นำมาบอกแน่นอนครับแคุณผู้ชมก็ต้องติดตามให้ดีด้วยนะใช่แล้วนะครับช่วงนี้กลับไปที่สตูดิโอพบกับพี่ออมเลยครับ <c oughs>